ฝนตกดึกอีกแล้ว พรุ่งนี้ทุกภาครับฝนเพิ่มขึ้น ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 วันนี้หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง มีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันหลายพื้นที่มีกลุ่มเมฆครึ้ม ขมุกขมัว ดูเหมือนจะมีฝน แต่กลับลอยข้ามหัวไป ในบริเวณดังกล่าวจึงยังคงไม่ได้รับฝน ซึ่งมีแนวโน้มว่าในค่ำวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้น แต่บางพื้นที่อาจมีฝนลดลง ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดจะได้รับฝนฟ้าคะนองกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง พัดเติมความชื้นเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในค่ำวันนี้ กับมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ในบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แต่จะเป็นฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่เท่านั้น จากนั้นในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นก่อนในบริเวณภาคเหนือ ส่วนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ กับมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนล่าง จากนั้นในช่วงดึกกลุ่มฝนยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่อง บางพื้นที่อาจตกจนถึงช่วงเช้า ส่วนในพื้นที่อื่นๆ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะไม่มีฝนนะคะ จากลักษณะอากาศดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านและอุตรดิตถ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐมและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 27-28 มิถุนายน 2566 สถานการณ์ฝนของบ้านเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางด้านทิศตะวันออกของภาค และภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม ส่วนพื้นที่อื่นๆยังคงเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณใกล้แนวร่องมรสุม นั่นก็เนื่องมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย และประเทศเวียดนามตอนบน หลายปัจจัยเข้าเกื้อหนุนส่งเสริมส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2566 มีแนวโน้มว่าบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนบางช่วงเวลาอาจมีฝนลดน้อยลงไป เนื่องจากมีแนวโน้มว่าร่องมรสุมจะขยับตัวขึ้นไปตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งบางช่วงจะเคลื่อนไปปกคลุมในบริเวณประเทศจีนตอนกลาง จึงเป็นเหตุให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไป เมื่อร่องมรสุมไม่ได้พาดผ่าน จึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนลดน้อยลง แต่เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง พัดเติมความชื้นอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้แนวโน้มคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นในช่วงดังกล่าวด้วย โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศที่บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวัง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 มิถุนายน 2566 พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วย ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยตลอดช่วง จากที่เราได้ร่วมติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่อง และมีแนวโน้มจะมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บางพื้นที่อาจไม่เจอฝน และมีแนวโน้มเข้าสู่สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงอีกด้วย สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรามีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก บางพื้นที่ที่ไม่ได้ฝน เนื่องจากไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนขึ้นนั่นเอง แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พื้นที่ใดต้องการฝน ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆ และจากแนวโน้มลักษณะอากาศที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ